และนี่คือเฟือง jet toy ครับ ผมไม่ได้พูดผิดครับ มันเป็น fidget toy แหละ แต่มันเป็นรูปเฟืองผมเลยเปลี่ยนชื่อมันเป็นเฟือง jet toy นะครับ มันเป็น fidget toy ที่เหมือนเป็นรูปเฟืองแบบนี้นะครับ แล้วก็เล่นได้ มันจะสามารถแบบหมุนรอบๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ คือหมุนวนรอบนิ้วที่เราจับไว้เหมือน spinner หรือจะจับด้านเล็กก็ได้ แต่ด้านเล็กจะหมุนยากหน่อย นี่อะ อะไรอย่างนี้ นะครับ หรือว่าจะจับเล่นเหมือนลูกประคำจับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่ะเหมือนแบบจับแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นโซ่ที่แบบหมุนได้ตลอดเวลา นี่ มีเป็น 2 จุดกึ่งกลางนี้ที่สามารถหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา และที่สำคัญเราสามารถปรับมันได้ด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแบบช่องไขควงสี่แฉกนะครับ เราสามารถปรับให้แน่นหรือหลวมขึ้นได้นะครับ จะได้แบบจับเล่นอะไรได้ถนัดมือมากขึ้นเออเจ๋ง จับวิ่งกับพื้นอย่างนี้ก็ได้นะ เห็นปะเหมือนรถถังอะ เหมือนล้อสายพานจ้าบมากนี่ครับ ก็เป็น fidget spinner เล่นขำๆคลายเครียดยามว่างครับ อย่าไปหาประโยชน์จากมัน ประโยชน์ของมันคือคลายเครียดเท่านั้นครับ <laughs> fidget เฟือง เอ้ยไม่ใช่ เฟือง jet spinner